สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอปุ๋ยยูเรียน้ำครับ ปุ๋ยยูเรียน้ำสูตรนี้เทียบเท่ากับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยสูตรนี้คุณสมบัติเท่ากับปุ๋ยยูเรีย2กระสอบ ช่วยลดต้นทุนการผลิตอย่างเห็นได้ชัด เพราะปุ๋ยยูเรียสูตรนี้ลงทุนไม่ถึง100 บาท วัตถุดิบหาง่ายเกษตรกรผู้สนใจสามารถผลิตด้วยตนเองได้แบบยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เหมาะสมสำหรับเกษตรอินทรีย์ที่ทดแทนการใช้ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียน้ำไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทำให้ดินร่วนซุย ไม่แน่น ไม่แข็ง เหมือนกับใช้ปุ๋ย ยูเรียที่เป็นสารเคมี รากของต้นข้าวหรือพืชจะงอกหรือเดินได้เร็วขึ้น เนื่องจากได้วิตามิน B จากน้ำซาวข้าวเป็นตัวช่วยดังที่กล่าวมาข้างต้น วัตถุดิบมีดังนี้ 1. ถั่วเหลือง 1 กิโลกรัม 2. น้ำตาล 3 กิโลกรัม 3. สับปะรดทั้งเปลือก 2 กิโลกรัม 4. น้ำซาวข้าว 10 ลิตร 5. จุลินทรีย์หน่อกล้วย 1 ลิตร ปกติเราจะ ทำการหมักในถังใหญ่ แต่วันนี้เราจะทำการหมักในถังเล็กให้ดูครับ
นำส่วนผสมทุกอย่างเทลงในถัง นี่คือสับปะรด ถั่วเหลือง น้ำตาล น้ำซาวข้าว หน่อกล้วย คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วหมักไว้ 14 วัน
ในระหว่างการหมัก 14 วัน ให้มันเปิดฝาเพื่อคายก๊าซและต้องเอาไว้ในที่ร่มเท่านั้น
เสร็จแล้วค่ะ ปุ๋ยยูเรียน้ำของเรา
เย้